คำถามที่ 9 สิวเป็นเรื่องธรรมชาติ ปล่อยไว้แล้วถึงเวลาก็หายเองใช่หรือไม่ หากเราปล่อยสิวให้หายเองคงใช้เวลานานบางคนหลายปีนะครับ กว่าจะหายผิวหน้าเราก็พังยับเยินไปก่อนได้นะครับ อาจจะมีหลุมสิวเต็มหน้า มี รอยนูน แผลเป็น จมูกโต บิดเบี้ยวผิดรูปทรงนะฮะ มีสิวอุดตัน เต็มใบหน้าจนตะปุ่มตะป่ำหาที่เรียบไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นไปได้ ในยามที่เราอายุมากขึ้นฮอร์โมนนั้นน้อยลง ฮอร์โมนที่เป็นสาเหตุของการเกิดสิวน้อยลง อาการสิวก็จะดีขึ้นแหละครับ ทั้งสิวอักเสบก็จะเป็นน้อยลง สิวอุดตัน ยังเกิดนะครับ เกิดได้ แต่ก็อัตราการเกิดก็จะน้อยลงด้วย จนหลายคนไม่ได้สังเกต <coughs> ยิ่งเมื่อสูงอายุ มีเรื่องของฝ้ากระรอยดำ ริ้วรอย เข้ามาบดบัง นะทำให้คิดว่ารวมๆแล้วเมื่ออายุเรามากขึ้น ผิวกายเราก็คงเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกติ แต่หากได้ถ่ายรูปเปรียบเทียบเอาไว้นะต้นปีหนึ่งรูปปลายปีหนึ่งรูป ลองสังเกตดูนะครับ ว่า ผิวหน้าเรามีตะปุ่มตะป่ำจากสิวอุดตันเพิ่มมากขึ้นหรือไม่ ลองสังเกตดีๆนะครับ การเกิดฝ้ากระ ริ้วรอย อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติ เมื่ออายุมากๆขึ้น มีการสั่งสม มีการเสื่อมสภาพของผิวก็เกิดอันนี้ได้ แต่สิวไม่ได้เกิดจากการสั่งสมหรือการเสื่อมสภาพของผิวนะครับ เกิดจากปัจจัยภายในที่ได้กล่าวเอาไว้ในข้างต้น ในเรื่องของฮอร์โมน นะฮะ ในเรื่องของลักษณะผิวกาย แล้วก็ปัจจัยภายนอกก็คือการติดเชื้อและ สาเหตุต่างๆที่ทำให้เกิดการอุดตันของท่อไขมัน เพราะฉะนั้นสิวจึงไม่ใช่เรื่องธรรมชาตินะฮะ ไม่ใช่เรื่องธรรมชาติ